เฮ้ยเดี๋ยวสอบเฉินหลงดีกว่าว่ะสอบไอ้เฉินหลงดีกว่า สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ยรอนานไหมครับเนี่ย
อ๋ออ๋อพอดีหลับไปแล้วครับรอบหนึ่ง
<coughs> สวัสดีครับผมอันนี้มาสอบบริษัทประชาชนเนาะแนะนำชื่อ ICOC เลยครับ
อ๋อชื่อ OC ชื่อแบงค์ครับผม IC ชื่อเอเดนลูดิเฟอร์ครับ
ฮะ สับกันเบ้านะเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อโทษทีครับอ๋อ OC ชื่อฮกครับผม
อ่า
IC ชื่อเคลลี่ครับนามสกุลโลเปส
เยฮะ โลเปสเลยเหรอครับ
โลเปส ใช่ใช่
แล้วอยู่ในสังกัดเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมพ่อแม่ตั้งชื่อนี้เหมือนกันครับ
อ๋อคือเราไม่ได้อยู่แต่ว่าเราใช้นามสกุลนี้ อ๋อโอเคโอเค
ใช่
<coughs> ไหน character เราเป็นยังไงบ้างครับ
character เหรอครับ character ของไอ้เคลลี่เนี่ย เขาจะเป็นคนที่ เข้มดุดุแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ friendly ดูบ้าๆบองๆนะครับแล้วก็ใครดีก็ดีด้วยใครร้ายก็ร้ายตอบ เป็นคนรักเพื่อนพ้อง ประมาณนี้ครับ
อืมโอเค อืม เรามาคนเดียวป่ะ
มากันสามคนครับแต่ว่าเพื่อนสอบไปแล้วคนหนึ่งส่วนวันนี้น้องน่าจะไปนอนแล้วครับ
โอเคแล้วเราไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะเรา ไม่เป็นตำรวจเหรอ
อ๋อไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็น
อ๋อเราสอบประชาชนใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค <coughs> งั้นเดี๋ยวเริ่มกด roleplay นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวลองยกตัวอย่างทำอะไรแล้วโดนใบแดงมา3ข้อหน่อยครับ
กด roleplay ใช่ไหม
ใช่ใช่ทำแล้วโดนใบแดง
ไม่รวม ไม่รวมกฎประเทศเนาะ
ไม่รวมไม่รวมครับไม่รวม
หนึ่งเลยคือ cheater ก็คือการโกงหรือว่าการใช้โปรแกรมโปร
อ๋อโอเคครับอันที่สองครับ
สอง bug ก็คือ PG ในการใช้ bug
หึ
สาม เป็น toxic ถ้าในการแบบว่าด่ากันย้ำๆนะ จะโดนใบแดง
อืม อืม
อันนี้ขอเสริมข้อเป็นข้อที่สี่นะครับก็คือ stream snipe โดนแน่นอน
อ่าโอเคโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวลองยกตัวอย่าง MG ตัวอย่างที่จะโดน MG มาสักสองข้อหน่อยที่แบบว่าทำแล้วโดน MG
ทำแล้วโดน MG ใช่ไหม
ใช่
ก็คือการที่ สมมุตินะผมเป็นคนลงคลิปว่าเออเนี่ยผมมาเก็บยาจุดกัญชาอะไรเงี้ยหรือว่าผม live stream อยู่ก็ได้ผมเก็บกัญชาอยู่
อ่า
แล้วก็มีแบบว่าคนดูที่ไหนไม่รู้นะครับอยู่ในประเทศด้วย ไม่รู้จักกับผมเลยไม่รู้จักกันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นด้วย แล้วเขาเนี่ย
อ่า
มาดู stream ผม แล้วเอาข้อมูลเนี่ยไปบอกตำรวจหรือไม่ก็บางทีอาจจะแบบว่า มาหาผมอะไรเงี้ย แล้วก็บอกเอ้ยสวัสดีครับพี่พี่ทำอะไรครับเนี่ยอะไร
อ๋อคือเอาข้อมูลที่อยู่ข้างนอกมาเข้ามาข้างในนะครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่า MG นะครับผม โอเค
ส่วนอย่างที่สอง ก็คือ แบบว่าเราเอาเรื่องด้านนอกมาพูดในเกมอย่างเช่นว่าเออเอ้ยมึงแบบว่า มึงเห็นทีมบาสทีมนี้ป่ะมึงคิดว่าแข่งชนะไหมอะไรเงี้ยเออ
อ่าโอเคแต่ไม่จริงๆจริงๆมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับคือจริงๆมันก็สามารถพูดได้ถ้าคุณขออนุญาตหรือว่าตรงนั้นมีแค่เพื่อนคุณหรือว่าเราแบบตรงนั้นไม่มีใครแล้วครับคิดว่าได้ยินกันแค่สองคนอะไรประมาณนี้ มันพูดได้แต่ต้องขออนุญาตกันก่อน เรื่องนี้
ครับผม
โอเค ใน กฎ PG ของเราเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบไหนนี่เรารู้ยัง
รู้ครับรู้
อ่าโอเค ไหนลองยกตัวอย่าง PG หน่อยทำแล้วโดนผิดกฎ PG เนี่ย
PG ก็คือสมมติว่าผมคือคนที่ชื่อ A และเพื่อนผมคือคนที่ชื่อ B และ A กับ B เนี่ย คือกีฟของให้กันบนรถซึ่งทั้งคู่เนี่ยอยู่บนรถกันหมดเลยทั้งสองคน แล้วผมเนี่ยกีฟให้กีฟยาให้ B อะไรเงี้ย แบบว่าเออมึงไปขายยานะแต่เราไม่ได้อยู่ด้านล่างอะไรอย่างงี้ เราให้กันข้ามรถเลย
อืมโอเคมีอะไรครับมีอะไรอีก มัน
มีอะไรอีกก็อย่างเช่นว่าอยู่ในน้ำว่ายน้ำแล้วสไลด์
อ่า แล้วถ้าเราโดนล็อกแขนแล้วเราชิป E ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
แล้วถ้าเราโดนล็อกแขนแล้วอยู่ในรถด้วยอ่ะเราจะย้ายเบาะด้วยตัวเองได้ไหม
ไม่ได้นะ
อ่าโอเค แล้วถ้าเรามีหนึ่งเขามี20คนอย่างเงี้ยเราอยากจะวิ่งไปเปิดอ่ะ ได้ไหม
ใจถึงก็เอาเลย
อ่าแล้วถ้าเรา อยากจะโดดสะพานสูงๆมากๆอ่ะแต่ข้างล่างมันเป็นน้ำสมมติเราหนีตำรวจมาแล้วเราลากมาถึงสะพานแล้วเราก็ลงแล้วเราก็โดดลงจากสะพานเนี่ยอันนี้ถือว่า PG ไหม
อืม ไม่นะ สำหรับประเทศนี้
อืมโอเค ถ้างั้นก็รวมๆแล้วก็ roleplay ผ่านนะครับผมเดี๋ยวต่อไปไปส่วนของกฎประเทศนะครับผม
โอเคครับ
โอเคกฎประเทศนะครับผมเราสามารถซื้อขาย OC กันได้ไหม
ซื้อไม่ได้ครับถ้าทำการซื้อขาย OC เนี่ยแล้วถ้านายกรู้ทั้งคนซื้อและคนขายโดนใบแดงครับ
อ่าโอเค เราสามารถใช้2ล้อทำงานดำได้ไหม
มอเตอร์ไซค์ทำไม่ได้ครับแต่จักรยานทำได้
อ่าแล้วเราไปเล่น story ได้ป่ะมอไซค์อ่ะ
เล่นได้ครับ แต่ว่าถ้าโดนอีกฝ่ายที่เรามีเรื่องเนี่ยชนก็คือเราไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้
อืม
ก็คือต้องยอมรับสถานการณ์ในตอนนั้น
อ่า อ่าโอเคโอเค <coughs> แล้ว safe zone เรามีกี่ที่อ่ะ
Safe zone มีสองที่ครับมีกลาดอีโคโนมีกับ โรงพยาบาล
แล้ว economy นี่เราเปิด story กันตรงนั้นได้ไหม
ไม่ได้ครับนอกจากจะเป็น story ต่อเนื่อง
แล้วโรงพยาบาลนะตีกันได้ไหม
โรงพยาบาล
ตีกันอะแทงกันเลยอะ
ตีได้ครับแต่ว่าถ้าหมอเห็นก็คือจะโดนแบล็คลิสต์
โอเคครับผม หรือว่าทำการบ้านมาดีแล้วเรามีแค่3คนใช่ไหมเราต้องทำบัตรอะไรอะเรามี3คนเนี่ย
มีสามคนจะต้องทำบัตรอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำบัตร story ครับ
มันจะเป็นบัตรครอบครัวนะครับ เพราะว่าบัตรแก๊งเนี่ยมันจะเป็น กรณีเกิน5คนขึ้นไปเป็น6คนถ้า6คนขึ้นไปเนี่ยจะต้องทำบัตรแก๊ง ก็ประมาณว่าจะบีบให้คนขึ้นแก๊งให้หมดนะฮะ
อ๋อ โอเคครับ
โอเคประมาณนี้ เราสามารถใช้ถังดำน้ำทำงานดำได้ไหม
ทำไม่ได้ครับเล่น story ก็ทำไม่ได้
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เพราะว่า ถ้าหนีตำรวจนะคืออย่างแรกเลยคือตำรวจเนี่ยยิง taser ไม่ได้มันจะติดถัง
ถูกต้อง โอเคครับผมแล้ว ไองานดำเนี่ยเรื่องปูนเนี่ยถ้าเราแบบจกถีบรู้ว่าถุงเนี้ยมันจกถีบได้เนี่ยเราจะทำไหม
ไม่ทำครับถ้าทำโดนใบแดง
โอเคครับผม โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้ครับผม ยังไงเที่ยงคืนนี้น่าจะมีเปิดเบต้าน่าจะประมาณเที่ยงคืนนี้ถ้าสอบหมดทันนะน่าจะประมาณเที่ยงคืนนี้
โอเค
เข้าไปเดินเล่นได้เที่ยงคืนนี้ โอเค
เอาจริงป่ะกะจะเข้ามาอัดคลิปแล้วอัดไม่ทันสอบไปแล้วเดี๋ยวขอยืมในไลน์นะ
ได้
โอเคครับ ทำไมเราทำเสียงตึงอ่ะ
ไม่เห็นรอนานแล้วไงเห็นรอนานแล้ว
อ๋อเอ้ยรอได้
ไม่ไปสอบตำรวจมาไงไปสอบตำรวจตำรวจมันต้องตึงอ่ะแล้วแบบมันติดมา
อ๋อ
ตำรวจมันปล่อยไม่ได้จริงไวลิสจริงๆไวลิสจริงๆไม่ต้องถามอะไรมากหรอก แต่ตำรวจอ่ะสำคัญเพราะว่ามีดราม่ามันจะมีดราม่าถ้ามันไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ่าจริงจริงจริงอันนี้จริง
โอเคผ่านแล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวจะมีคนคอยเปลี่ยนให้
โอเคได้ได้อันนี้บอกในดีซีเนาะอ๋อนี่ไงเห็นแล้วโอเค
โอเค อ่า